รูปการมาแบบนี้ Nissan ควรเลือกทำอย่างไร กลายเป็นว่าพอผ่านพ้น COVID-19 สถานการณ์ค่ารถก็เริ่มกลับมีสถานการณ์ยอดขายที่ดีขึ้นตามลำดับ ไม่เว้นแม้กระทั่ง Nissan ก็ยังต้องสั่งโรงงานให้เดินหน้าแผนการผลิต Almera เพิ่มเติมนะครับ ออกมาเพิ่มโดยด่วน เพราะรถที่ผลิตทุกวันนี้ไม่พอขายเสียแล้ว อ้าวซะอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับ Nissan Thailand เพราะรุ่นที่ขายดีที่สุดก็คือรุ่นท็อปและรองท็อป ผิดกับ Almera โมเดลก่อน ขายได้แต่รุ่น ห้าจุดสาม แสนบาท ซึ่งแน่นอนว่ายอดขายก็คงพอกัน แต่ผลกำไรนั้น อืม แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จากประโยคข้างต้นก็บ่งบอกได้เลยว่าสถานการณ์ของ Nissan ไม่สามารถ control ปัจจัยได้ด้วยตนเองเลย บท Almera จะขายดีก็ขายดีขึ้นมาแบบงงๆซะงั้น แต่รถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดนั้นอย่าง Nissan Kicks ทีมงานก็ไม่สามารถ control สถานการณ์ได้เช่นเดียวกัน และดูว่าจะเป็นงานช้างมากกว่าด้วย ณ บัดนี้เรามียอดขายของ Nissan Kicks ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ มารายงานให้ทราบกันนะครับ Nissan Kicks เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ ทำได้แค่เพียง สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันเท่านั้น ตกเป้าประมาณ ห้าสิบหกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเป้าหมายขายที่ตั้งไว้ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย คันต่อเดือน นับว่าห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ และถ้ารวมกับล็อตแรกที่เป็น shipment ส่งตาม dealer เป็นรถทดลองขับแล้วก็เป็นรถ display อีก สองร้อยสิบเอ็ด คัน ซึ่งจดทะเบียนล่วงหน้าแล้วในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ ก็ทำให้ยอดขาย Kicks ล็อตแรกในเดือนสิงหาคมทั้งหมดได้เพียง ห้าร้อยแปดสิบสอง คันเท่านั้น ก็ยังตกเป้าขายอยู่ดีนะครับ ปัญหาสำคัญของ Nissan Kicks ก็คือการเปิดตัวรถในเดือนพฤษภาคมแล้วปล่อยให้ลูกค้ารอนานถึง สาม เดือน ทำให้โมเมนตัมของการซื้อขายนั้นหดหายไปพอสมควร แล้วก็มาเจอกับ Corolla Cross ที่มาแรงเอามากๆ ก็ทำให้โมเมนตัมการขาย Kicks น้อยลงเข้าไปอีก แล้วก็ sizing ตัวรถที่ดูเล็กไปนิดเมื่อเทียบกับราคาตัวท็อปเป็นล้านนะครับ แต่เราต้องดูเดือนถัดๆไปว่าทาง Nissan จะเลือกแก้ไขอย่างไรให้ง่ายกว่าระหว่าง Almera ที่ตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นอีกครั้ง จะตีตลาด Almera ให้ร้อนแรงกว่านี้ไปเลย หรือให้มันขายดีสุดๆไปเลย หรือว่าเลือกที่จะแก้ไขการทำตลาด Nissan Kicks ให้ดีขึ้น เพราะเป็นรถรุ่นใหม่ที่เริ่มมีฐานแฟนเก่าแก่ เริ่มเปลี่ยนใจมาซื้อรถ เอส ยู วี คันนี้มากขึ้น ต้องรอดูกันเดือนถัดไปครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ